ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศนะคะ
เออบ่ยาวดอก
พา มาดูบรรยากาศตอนที่
ไปขึ้น น้อยโยก
ช่างของเรานะคะถอดเครื่องยนต์ออกจากรถบัส
เร็วเออขึ้น
ขึ้นยกขึ้น
คันพนมไพรคันนี้นะคะ
นี่
ไปถอยถอยไป
ถอยน้ำถอยน้ำถอยถอย นี่พอยี่กี่
พอดีลูกค้าอยากได้เครื่องยนต์นะคะเราก็เลย
หักว่ามันไม่จอยหักไปต้องพูด
เสียดายตัวถังนะคะ
หักไปตั้งสังลงพุ่น
ก็เลยไม่อยากตัดนะคะ เราก็เลย
ไปดึงกากไม่กี่มาพี่วันนี้
ถอดเครื่องยนต์ออกนะคะ เอาลงอีกนิดนึง ลงจังหน่อย
ไม่จอยหักว่าไปต้องพุ่นแม่เห็นหน้าเครื่องมาหาคอยพี่
นั่น
โมเมนไปต้องพุ่น
บรรยากาศนะคะ
เออ เออ ไปไป
ไปถอยไป ถอยไป
เดี๋ยว
วันนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยบิดแล้วนั่น
ช่างของเราใช้เวลา
ต่ำลงอีกนิดก็ได้ต่ำลงอีกนิดก็ได้
ไม่ถึงวันนะคะ
ต่ำลงอีกนิด
ไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำ
ตำรวจอยู่หน่อยได้นี่
เออไปกันนะไป
ถอยถอย
ถอย
ที่จะถอดเครื่องยนต์ออกให้ลูกค้านะคะ พอดีลูกค้าโอนตังมามัดจำ
ทางนี้ห่างทางนี้ห่างไหล ไปไป
เราก็เลย
ดันมาหากู
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
รีบถอดให้ลูกค้านะคะ
ดันมาพี่ มึงมาพี่เออดันมาไปถอยมาที่นี่
ปกติลูกค้าจะให้ไปส่งตอนเย็นนะคะแต่ว่า
ถอยแล้วหาทางลงผมเห็นบ่ ไปไป ไปไป ดันมาหา
ช่างเข้ามาแค่3 คนนะคะ ก็เลยไม่ทัน
เลี้ยงไป
เดี๋ยว
เพราะตอนช่วงเช้าเรา
ไปล่ะ
สตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าที่มาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
นิดเดียวนิดเดียว
เอา
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้จีบติดไดชาติบางกี่โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจอยหยิบเดชาร์
ติดไดชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขันเดชาร์ออกกัน
ขันแล้วโยกเข่า
เดินหน้ามาเดินหน้ามา
ขันแล้วโยกเข่าก็ได้ตัว
ขัน เดชาร์โยกออกกัน
พอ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 
พอพอ เอาเบอร์22มากันนะ เบอร์จอยจอยลงมาเบอร์22มานี่
ค่าน้อยเดี๋ยวนี้
นิดเดียว
เร็วเร็ว
เฮาขันแล้วเฮาโยกเข่าไปไม่ได้บ่
นี่ขันขาขันขาห้อง ขันขาอยู่ห้อง
ขันค้างทั้งได้แล้วไงจ้อย
ได้แล้วได้แล้ว22ได้แล้ว มันก็จะติดแหลมอยู่ เอามาที่ถอย ถอยถอย กดออกเลยก็ได้สิ
โอ้
เยี่ยมเราถอย
ไปดูบรรยากาศข้างล่างดีกว่า
ทางมีห้างอยู่ทางมีห้างอยู่ไปเลยไปเลย
ถอยไปถอยไป
โอเคได้แล้วนะ
ถอยไป
อ
พอพอพอถอยถอยถอย
ใช้ได้แล้วพรุ่งนี้ก็ได้ส่งแล้วนี่
ไป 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 ไปล่างเลยไปเสร็จสลมสลม
ไปสลมน้ำยาเอาเล็กเล็กเล็ก
ข้างล่างดีกว่า นี่นะคะก็ข้างบน เบาะก็จะเป็นแบบนี้ เบาะก็จะขาดนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเอาไปทำเป็น ร้านขายกาแฟหรือว่า เป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะแบบนี้ จะเป็นทรงโบราณนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ข้างหลัง ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น มีบันไดขึ้นข้างหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็มาจากร้อยเอ็ดมหาชนะภัยนะคะ เสียดายนะคะเสียดายตัวถัง มัน ก็ รถอายุขนาดนี้ได้สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ รถโดยสาร เดี๋ยวไปดูช่วงที่เขากำลัง จะล้างเครื่องยนต์ให้ลูกค้านะคะ ช่วงบ่ายก็พร้อมส่งนะคะเครื่อง eh700 พร้อมใบกุมนะคะขอบคุณลูกค้าจังหวัดโพชัยนะคะ ไม่ต้องร้องลูก เอาไปส่งเครื่อง
จับ จับจับไม่ต้องเปิดก็ได้จับเลย จับเลยเนาะ มันจะตามน้ำอะไรมันไม่มีน้ำ บ่มวนน้ำโกเล็กโกเล็ก กับน้ำมันบ่เต็ม โอเคดับ
ค่ะ ร้านมาวินเชียงกงนะคะ วันนี้เราก็ได้ มาจัดส่งเครื่องตัวนี้นะคะ เครื่อง hino ep100 นะคะ285 แรงนะคะ ไป ส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เครื่องยนต์ยังไม่ล้างนะคะ เราก็เลยแถมน้ำยาล้างเครื่องให้
มีขายนะ
<laughs> น้ำยาล้างเครื่องก็มี1ลิตร150 บาท แล้วก็5ลิตร450นะคะ ยังไม่รวมส่งนะคะ
มาวินเชียงกงครับ ส่งครับมื้อนี้ไปส่งเอง ไปส่งเองเลยไปเพชรบูรณ์ก็ ตอนนี้ก็บ่ายโมง ไปฮอดพุ่นก็ประมาณ2 ทุ่ม มัดขึ้น ไม่ได้ป่ะ
เครื่องเราก็รับประกันเช่นเคยนะคะ รับประกัน เครื่องเคกน้ำดัน แล้วก็พวก ยังไงอะออยรั่ว ถ้ายังไม่ถึงเดือนนะคะ เพราะว่าทางร้านเรารับประกันแค่เดือนเดียวนะคะ เอกสารใบคุมเครื่องเราก็เป็นเอกสารที่แจ้งหมวด79ไว้ให้นะคะ
กลางวะนะ
ลูกค้าที่เพชรบูรณ์ก็ รออีกไม่เกิน น่าจะถึงประมาณ2-3 ทุ่มได้นะคะ
ความสนิทจอยมันตั้งนั้น
ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อุดหนุนทางร้านนะคะ
เดี๋ยว